กลับเข้าสู่ช่วงของรอบทิศถิ่นไทยกันต่อนะคะ ช่วงนี้ค่ะก็จะพาไปดูพี่น้องชาวนาหลายคนนั้นก็เริ่มที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวมาเพาะปลูกกันบ้างแล้วค่ะ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูฝน แต่ว่าภาครัฐก็ฝากเตือนนะคะ ให้ระวังเมล็ดพันธุ์ข้าวด้อยคุณภาพ ที่กลุ่มมิจฉาชีพนั้นมักจะฉวยโอกาสในช่วงของฤดูการเพาะปลูกค่ะ
นะคะ จะต้อง ดูตรวจดูรายละเอียดให้ชัดเจนในเรื่องของถุงบรรจุภัณฑ์นะคะ อาจจะมีบางส่วนบางเอกชนบางราย ที่ได้รับการรับรอง แต่ว่าในส่วนของเมล็ดพันธุ์เองที่อยู่ในถุงข้าวนะคะ ถุงเมล็ดพันธุ์อาจจะมีการ ปลอมปนหรือไม่ได้คุณภาพ นะคะ ท่าน จะ ระวังโทษนะคะ จำคุกไม่เกิน5 ปี นะคะ หรือ โดนปรับ ไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ถือว่าเป็นโทษที่สูงนะคะ
ค่ะนั่นก็เป็นเสียงยืนยันนะคะจากหน่วยงานของรัฐค่ะที่จะเอาจริงเอาจังสำหรับกลุ่มมิจฉาชีพที่ฉวยโอกาสในช่วงของฤดูกาลเพาะปลูก ให้ระวังเมล็ดข้าวที่ไม่มีคุณภาพ ตรวจพบเจอนั้นทั้งติดคุกแล้วก็ถูกปรับด้วย โดยทางด้านของนายทรงพลใจกลิ่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พร้อมด้วยนายอุดรจันเทพ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่เพื่อตรวจเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า รัฐบาลค่ะมีนโยบายในการเพิ่มประสิทธิภาพ และก็ลดต้นทุนการผลิตข้าว เกษตรกรมีความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี และมีคุณภาพ จึงอาจที่จะมีกลุ่มมิจฉาชีพฉวยโอกาสนำข้าวที่ไม่มีคุณภาพบรรจุกระสอบ ที่มีความคล้ายคลึงกับกระสอบที่ได้รับการอนุญาตจากกรมวิชาการเกษตร ซึ่งก็อาจจะทำให้เกษตรกรนั้นสับสนเมื่อนำไปเพาะปลูกก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่ไม่มีคุณภาพ เกิดความเสียหายได้ด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสังเกตก่อนซื้อค่ะ ก็ดูที่ถุงบรรจุเมล็ดพันธุ์ จะพิมพ์สีที่ชัดเจน มีสัญลักษณ์ของกรมการข้าว และที่สำคัญนะคะ ที่มุมของกระสอบก็จะมีป้ายกำกับบอกชื่อพันธุ์ วันเดือนปีของการผลิตที่ชัดเจนนะคะ หากไม่มีอย่างที่บอกไปค่ะ ก็ไม่ควรที่จะซื้อ หรือว่าอาจจะแจ้งไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดนะคะ ได้ที่เบอร์ 043 569 114 ค่ะ